สบายดีพี่น้องสบายดี FC พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพง สู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดีตอนสวยๆพี่น้องเฮาก็มาแต่เลี้ยงงัว
อืม
เป็นยังได้ทำแม่
สบายดี ใครแน่เลยแล้ว
สบายดีก็ยังหนักอยู่ยังหนักหัวหนักหางอยู่
เออหันยังไปบ่ได้แล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงงัวยังไปบ่ได้ตัวเก้า
อืมแล้วอยู่ในเฮือน ข่อยก็เครือ
ได้บ่อยาก
ปลาดอนเป็นยังไงปลาดอน
ปะดอนน่ะออกไปช่องเมืองเต่า
ดอนไปได้นะ ออกช่องเต่าปลาโพไปบ่ได้
ลุงนั่นสิแม่นไปงม ปะโพก็เจ็บหัว
ฮะ
ปลา
เอา
จังลงมาถามอันยาแก้ปวดนะ
โพก็ไปบ่ได้
น้ำยาดอนเลยยาดอนว่าเขาว่าบ่ให้กินได้ร้อยยาแก้ปวดคันบ่
อืม
แล้ว
แม่นยาพารา
ยาพาราเฮายังเม็ดหนึ่งแล้วหายใช่
แล้วเบิ่งสิไปถามมึงยาเรียบ
อืม
พอดียาเรียบได้ให้
คอยพานั้นแต่คอยไปถอนแขวพุ่นยาพารานะ
เม็ดหนึ่ง อืม ปั่นกันกินอย่างว่าว่านนี่
อืม
นะ
ก็เอามาช่องเม็ดก็ให้ปลาวานเม็ดหนึง
อืมมาเพิ่นก็ปั่นกันช่องกับน้องคนละเม็ด
อืม อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบ่ได้ไปซื้อเด้
ปั่นกันกิน อืม มันปัจจุบันนี่นะเนาะ
ของมือมาผัดบ่จักว่ามันสิเป็นเนาะ
อืม คันบ่อนชื่อกับไก่
เฮ้ย ไก่แล้วอยู่บ้านเหนือพุ
อืม
อยู่บ้านน้อยพุ
จังว่ามาแล้วปั่นกันกิน
เจ้าได้กินยาแล้วซะ
บ่ได้กินมื้อนี้มันเบิดเลย
ยาหมด
อ่ะ
หมดเลยกับพังเบิ่งเอาแล้ว
ยาเบิด
บ่ได้อัน บ่ได้นักบ่ซะหัว
ยังยังจะปวดแต่นี่นี่ยังเอ็นกระโดน
อืม มันก็ยังอันชึงแน่แหล้ว
อืม
กับแขนนี่แหละยังบ่เซา
แต่ปลาโพก็มาเลยก็
แขนนี่ยังอันนั้นเลย
ออกไปโพเต่าโพหยังก็ว่าบ่ได้ไข่ได้นาวบัดมันบ่ทันขึ้นฤทธิ์ว่ะ
เออพัดมื้อนี้เพราะ
อืม
บ่เห็นบ่หมู่เจ้าเนาะ
ว่าเจ็บหัวเออ
อืม
มาจำอีด
มาแต่อีดเฮาก็เฉยเป็นนะ
เออคันมันเป็นก็เป็นแล้วชะมาเพิ่นว่า
อ่ะ
แล้วยังคือว่ายังมือแรง
เออให้มันข้ามคืนไปก่อน
มื้อแรงก็จนจะแจ้งพี่
เออ มันผูนักผูพยาธิ
เออ หัวไก่ขันพอดีไก่ขันโกก
เออ แม่แก้วนี่
ประวานไปได้สะดวกแล้วเนาะประวาน
เพิ่นเออเพิ่นลงก็ไปวังหนึ่งนี่
เขาลูกมา เป็นชี้อยากทายว่าเราขออนุญาตนำ
คอยว่าพาวแต่อยากไปคอยว่า พัดอยากไปคอยว่า
ชี้อยากหักเป็นชี้อยากทายมือมันเป็นนะ
เออ นั่นแล้วแม่ดอนก็เดียวจนละลุงลูกน้ำลูกใน
อืม โอ้
อืม
เพิ่นผู้มีผัวน่ะจนผัวได้รูปน้ำรูปนายช้อนผ่าช้อนแพให้
คนขี่พยาธิ อืม มันออกห้อนออกลน
คอยผัดบ่ได้หนาวเป็นนั่นนั้นคอยผัดบ่ได้เป็นนั่นนั้น
เออ
ก็จะว่าลูกมาเพราะว่า
มีแต่เป็นเป็นวุ่นอยู่ท้องผู้
ห่มผ้าถึง
คืออยากขี่คืออยากหัก
เออ
ลุกไปทาย
มันก็มิ่งมั่งมิ่งมิ่งแล้ว
อืม
อันตอนหัวไก่คันนะลุกไปทายมานอน
อืม
เป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องด่างอันน้ำหัวน้ำหางเฮานี่นะอุปะ
อืม เออ
เป็นชี้เรื่องด่างเรื่องด่างเป็น
เรื่องก้นเรื่องหัวแหละ
เรื่องก้นเรื่องหัวอะไร เป็นแนวนี้วะ
ปลาดอนก็จนบ่ได้หูเฮ็ดอีหยังวาน
บาดนี้ละห้วย
อืม
นอนแผ่
แจ้งมาแล้วยันบ่ทันจังหันหมู่เพราะว่าถือมือจังหันไปแล้วผัดบ่ผัดคล้ายๆแน่ได้หามื่นผัดคืออยากหา ผัดคือแนวใด
คอยนะคือแต่น้ำปลาหวานผมมันจ่อยกว่าหมู่
เป็นเรื่องด่างเรื่องด่าง
อืม
แล้วผัดว่าเออ
พะลาผัดขึ้นน้ำลังได้ประวานละผู้จ้อยผัด
เออ
เราก็แข็งแรงเนาะ
แล้ว
แต่เราบ่ได้แข็งแรงเด้อ
อืม
เราก็ดี
หากเชื่อเป็นก็เป็น
ลังเทื่อลมออกหูออกห่างพุ่นเราก็ประวาน
เออ มันอยากตั้งชงลงผู้นี้
อืม
อ่ะ
อืม
และเบากว่าเมื่อวานบ่เจ้านะคือบ่ได้นอนคือบ่นอนอยู่
เราน่ะ เออว่าเบากว่าเมื่อวานนี้
อืม
ยังอยากนักเอ็นกระโดด
ไปจากสองสามมือไปกระเบามีแห้งแหละ มีแห้งได้สักยานี่ ข่อยยังอยากชักอยู่
จักเฮาว่าท่านจักมีแฮง
จังไดก็
ข่อย
ปานใด
ขอบใจหลายๆ FC สุผู้สุคนเนาะที่เป็นห่วงเฒ่าแม่
คิดใช่ อือ
เพิ่นก็แนะนำมาหลายว่าให้กินยาพาราแล้วก็นอนพักผ่อนหลายๆกินน้ำหลายๆเพิ่นว่า
ย่าน อืมให้กินน้ำเออกิน
น้ำน่ะกินหลาย
กินน้ำ
แล้วเพิ่น
ข้อยกินหยังยังบ่แซ่บข้อยน่ะ
หลายๆเออ
หวานลงกินน้ำนะเพิ่นว่า
อ่ะ
ปลาวานปลาดอน
กินอยู่แหกแหกแหกแปบว่าเป็นตาตาอยู่ในปากเฮานี่นะ
อือ เออ มันก็คมแล้วว่าคงไข่
คือคนไข่นี่
อืม
เฮ้ย
คือปากคือไข่นี่กินหยังก็บ่จักแซ่บ
อืม
ข่อยนี่คันไข่แล้วข่อยก็
จักนัวปานใด
อืม
เข้าเฮือนครัวบ่ได้ได้ได
อืม
จักเหม็นอิหยังอียา
อืม
อือเข้าก็เหม็น
อืม
มันก็จำเป็นแล้วเฮาบ่มีคนเนาะ
จำพออัน หว่าจำพอเขาพูน
คัน
เฒ่าแม่เพิ่นก็
คือ
ลูกไผ่เฮาอยู่จะเออเฮาบ่ยากดอก
กินข้าวแล้วแหละพี่น้องเฒ่าแม่กินข้าวแล้วล่ะ
ข้าวห่อน้ำนะ
ข่อยคิดว่าบ่หำดาก็สิเมื่อบ่
แกงปลา
นี่แล้วนะ
ก็แล้วพัดเออ
บ่ได้เมื่อ
แล้วแล้ว
อืม
<laughs> ย้านเพิ่นเป็นวันกลางค่ำกลางคืนเนาะ
เขาแม่ร้อยก็ชักบ่
อืม
สากันแล้วอันนั้นก็หนักคือกันเลยจังว่ายังบ่ทันได้เมื่อซองมึงอยู่นี่
อืม นั่นแหล้ว
ฉันนั่นแล้วก็แล่นมาช่องหมู่ติจังมา
ไปช่วยกับเจ้ากับเมื่อแลนเมื่อช่องมึงซะก่อน
อืม สิเมื่ออยู่
อยู่น้ำหมูข่อยมื้อนี้แล้วแม่เจ้าก็ได้
อืม
บ่เนี่ย
ลูกได้ซับนี่แล้วมันก็สิบ่
อืม
เอามีเพิ่นก็
อืม
คือไปแต่ว่าเนาะ
ซัก
เออกระชักหั่นแหละ
ซักวานนี่
ซักวาน
ชักนี่แหละคันบ่ชักแล้วหมดมาดนำ
ว่าวิ่งหัววิ่งหางอยู่วาน
อืม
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 แต่ย่าโคก็ยังว่า ลุกมาแล้วเจ็บหัว
แม่แม่โทรมาสองเทื่อก็บ่ได้ถามเรา
โอ้ยลูกก็ได้
เป็นจั่งใดล่ะเนาะ
อืม
บ่ได้เป็นห่วงน้ำแม่
แม่น่ะออกนาซักยาแล้ว
แม่ก็เป็นห่วงน้ำโต
เออเมียอ้ายเคยปลอมออกนอนนาพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ข่าวเพิ่นน่ะจักเป็นจั่งใด
ออกนอนนา
มันลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวว่าแม่เจ้าเป็นแนวใดเจ้าบ่เข้าบ่มื้อนี้คันฉันก็เข้าแต่เจ้าให้พ่ออยู่
แต่อยากนอน
คัน
มันเว้าบ่ทัน
บ่ได้หนาวได้อันหยังบ่แม่
บ่มันบ่
มันเช้าหนาว
เอาทำ
ได้หนาว
ทำนี้แล้วผัดว่าน
แล้วแล้ว
บ่
ปุ๊บใส่ใส่เนาะ
วานนี่ซ้ำนี้ยังห่มผ้าอยู่
เออห่มผ้าอยู่เบิดมื้อวานนี่เฒ่าแม่น่ะพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็บ่ไปแม่ชักยา
เฮาก็ถามบ่ทันแล้วว่านก็
วานนี่โอ้ย ซ้ำว่าเบิดมื้อ
เออ หมดมือแล้วมัน
เป็นหนาวเป็นฮ้อนเป็นหนาวเป็นฮ้อน
ตุ่ม
อืม
ตุ่มแถว
หึ
ว่ามีผัดคัน
แขนนี่ มาจนมาให้แม่จะเป้า
เอ้า
ไม่ค่อยเป่าให้เป็นบ่
มาเป้า
เป็นจั่งใดแพ้ยานะบ่เนาะ
ย่านเป็นโรคเราอ่ะ
สิแม่นแพ้ยา
คอยว่าสิแม่นนั่นนั่นแหละ
ยันแพ้ยา
อืม
คันเป็นตุ่มคือมาคือหืดนี่
เออบืดพืช
อืม
พืดพืดอยู่
อยู่ มื้อนี้ละไข้แล้วอ่ะ
ให้บ่ได้บอกให้เราไปเอาเปลือกเสือกเนาะ
อาการของแต่ละคนเนาะสิบ่คือกันเนาะ
อือปลา
นี่
แล้วแต่พยาธิไผ
มี
แล้วคัน
พยาธิอัน
น้ำแขนนี่มันเป็น
ของแต่ละ
น้ำแข็ง
พืช
บุคคล
น้ำหนาน้ำหัวน้ำอันนี้
สักยา
เป็นผื่นบ่
แล้วว่าคันเบิดน้ำมันนี่
เออ
ประวานก็คันหั้นบ่ได้เป็นตุ่มซะบ่
ประมาณกับคันบ่
แล้ว
ได้ยินเราเว้าแว่วๆว่า
คันแต่แต่ก่อนชักยาอันประวานนะ
อ
แล้วไปชักแล้วก็บ่ได้คัน
ืม อืม
อืมแต่ว่าไข้ไป
ก็มีแล้วก็สิคันแต่ก่อนอยู่หั่นแหละแล้วหาสิบ่เว้าก็ฟังเนาะ
อืม เออแต่ก่อนปะมีแล้วก็ช่างคันอยู่แต่แต่ขอบ
อือ
อืม
ข่อยคันนะ ข่อยก็กินนั่นกินนี่แล้วก็ไข้ไป
คือบ่หาเบิ่งเปลือกเสือกลืมบอกล่ะ
ยังซ้ำบ่แม่นนะแขนเจ้าน่ะบ่เด้อ
ซ้ำยังซ้ำคือเก่านะ
อืมจักหน่อยมันก็สิเซาไปดอก
มื้อนี้แห้งดำ ดำกว่าวานเด้อนี่
ก็ยามัน
อืม
หากว่าเขาว่าบ่ให้โคบ่ให้หยังบ่
เพิ่นว่าบ่ให้ต้อง
อา
ให้ต้อง
อาๆ
แล้วก็บ่ต้อง
แม่นแหละเขาเจ้าบ่ให้ต้องเด้
นี่ดอน
พระเจ้าก็บอกอยู่ได้แนะนำมาอยู่
ก็ช่างเจ็บปลาวานก็ช่างเจ็บคือกัน
อืม
อืม
เล็กย่อคือนี่ยากนะ
คัดบ่แม่
เออมันคัด
มันขาดมันขาดงะอยู่นี่
เขาเขาบ่ให้ท่าอีหยังบ่เนี่ย
บ่
อืม
เออ
สิคือกันกับเด็กน้อย
หาวยังใส่บ่หาวยังทาให้มันเศร้าเองมัน
เด็กน้อยเกิดมาก็เขาบ่ให้ต้อง
อืม
ไข้ขึ้นก็ยามันคันแล้วมันแวบเอง
กันก็เฮาซักยากันโรคตะกี้เห็นแล้วเนาะ
ก็แวบเอง อืม อืมบ่เห็นว่าอัน
ยากันโรคตะกี้ก็เพิ่
ชัก
เข็มที่สองเฒ่าแม่จนว่าอุวานนี่พี่น้องเข็มที่สองนี่ยันบ่ได้ไปซักอยู่เพิ่น
นก็บ่ได้ให้ อ่ะ
ไปให้มันแห้ง
คันแนวนี้ข่อยบ่ไปซักดอกข่อยว่า
อืม
คันแนวนี้น่ะบ่ไปซักเลยเฒ่าแม่ว่าบ่ไหว
อ่ะ
อืม
แล้วว่ามันหนักมันหน่วงมัน
มันหนักนี่แหล้ว
ลุกบ่ขึ้น
มือนหูมือนตาก็บ่อยากขึ้นแล้วเนาะ
ป้าลำพันธ์ผู้ตู้
จัก จักว่าบัดบัดฮอดมือจักไปชักอีก
ก็แม่นสองมื้อสามมื้อของก็ไปได้ว่านนี่เราไปได้แล้วว่านนี่
แต่แล้วคันมันเบาเนาะ คันมันเบาต่างกว่าเก่าฮักไปน้ำคือว่าหั่นแหล้ว
เบาหั้นแหล้วมันเป็นเดือนพู้นแหล้วเนาะ
อืม
เพิ่นโทรเพิ่นว่าอาไม่ดอนเพิ่นว่า
เดือนสองเดือนพู้นแหล้ว
สองเดือน
อาไม่ดอนบ่ลงมา
สองเดือนนี่ละ
อืมไล่ไล่ว่าสองเดือนซะ
บ่
มันก็แห้งแห้งเลย
เราอยากให้ไปกินหยังน้ำเขาหั่นนะ
แม่ลำพันธ์น่ะสองมื้อ
เออสองมื้อ
ลูกหลานบีบนวด
อืม
ลูกหลานนัวไถ่สิ
สองมื้อ
เนาะ
เห็น
เว้าบ่
อ่ะ
เห็นเมื่อวานนี้เราลงไป
อือ ลงแล้ว
เบิ่งเขาร้องเพลง
ลงเบิ่งเขาร้องเพลง
อืม
เออเราลุกได้แล้ว
เออ
อืม
จนเราลงหน้าก็บ่ได้แล้วว่ะ
เขาอัดคลิปเขาอัดอีหยัง
อืม
อือ
คือจังว่าพ่ออีนกนี่แล้วร้อง
อืม
เออเขาหมู่นี่แหละอันเจ้าบ่ลงมาบ่โอ้ยแม่ดอนเราไปบ่ได้
อืม
อืม
เออกันมาบ่ได้ก็บ่มาแล้วว่ะมื้อนี้เพิ่นก็จังว่าเพิ่นออกนาเพิ่นก็นอนเพิ่นเมื่อยนอนเพิ่นว่า
เราร้องเพลงม่วนเนาะ
เพิ่นน่ะเป็นลูกก้อนมื้อนี้
อืม อืม
อือเพิ่นลูกหนึ่งเขาก้อน
ข่อยนี่ยังอยากนักงอนรถนี่นะยังอยากนักหัว
อืม ของเจ้ามามันขี้พยาธิอยู่แล้ว
คน
อืม
อืมมันก็อยากกลุ่มซำนี้แล้วใครก็ได้
พญา หลาย
ยาดอน
มื้อนี้น่ะเบากว่า
เพิ่นก็
ยาดอนก็ออก
วานนี่อีหลี
เบากว่าวานนี้อีหลีรอเพิ่นว่า
อืม ออกไปเบิ่งเตาหญ้าโคก็เจ็บหัวอีกแล้วยังว่า
วานนี้นั่นน่ะหนาวบ่แม่ตอนเจ้าตุ้มผ้าห่มน่ะ
เพิ่นก็ซัก
โอ้ยหนาวมีแต่หนาวป้าพุทธนี่เที่ยวให้แต่แม่ไปอาบน้ำ
เพิ่นชักวานนี้ ข่อยน่ะเที่ยวไป อาบเลยบ่
มึงอาบแล้วบ่เถิงแบบ
ยัง หนาวบ่อื้อข่อยว่า
มึงอาบแล้วบ่น้ำนะ
อือ
อา
เฮาอาบบ่ทันได้เฮายันสะบั้นวะ
ผัดปลาดอนผัด ปลาดอนผัดช่องสามเทื่อมันเป็นออกฮอดออกลง
อา
ป้าดอนเพิ่นเป็นเอาฮอดข่อยเพิ่นเป็น
ยังว่า
เออ
หนาวเยือกเยือกอยู่
อือ จักหน่อยไปอาบน้ำจักหน่อยเอออาบว่าให้มันอัน
อา อา
มันแห้งไป
เฮาอาบน้ำได้มันก็เฮยไว
ให้มันส่วงบ่
อือ
หักตุ้มผ้าห่มแล้วเหือสัตว์ออกมา
อือฮึ
อือเฒ่าแม่ผัดอัน
อืม
ตุ้มผ้าห่มเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยหนาวแล้วก็
มัน พญาก็คือกัน ป้าแก้วก็มาผัดเฮ็ดเวียกกุน
เป็นจักได้ได้แล้วว่าติงแฮงก็บ่ได้เป็นจัก
มันผู้บ่เป็นก็บ่เป็นเนาะ
เฮ้ออันเฮ้อมันไปแพ้อยู่แอวบ่เราอะ
เออคือว่าเจ็บแล้วบ่
ไปลกหญ้าแล้วขึ้นมาแล้วปวดแอวเราอะ
เป็นวิงๆวังๆอยู่แล้วว่าเมื่อวานน่ะ
อืม
บ่ได้ไข้ได้หนาวเราอะ
ตาเด้แม่ตาบ่ได้มัวบ่
ตาก็มัวคือเก่าหั้นแหล้วเนาะของคนตามัวอยู่แหละ
อืม
อืม
ตาบ่แจ้งแต่ใดมาเพิ่นแห้งกระตื้มแล้วเนาะเฮาอันน่ะ
อืม
เฮาเป็นอิงอิงอ่าง
คอยบอกให้ล่างโคมันดูแน่มาเก็บเอาหางโคนี่
ๆจากเฮิงแล้วเฮาบ่ได้ล้างไฟฟูนะ
เอาเจ็ดหาง เด็ดเอายาวๆแล้วมาย่อง
มันเป็นน้ำตาไหล
แล้วเฮา
แล้วมัน
อืม
มามืนเฮาเป็นน้ำตาไหลน้ำตาเฮาก็เอื้อนชาข่อย
ทาง อืม เออ
อือเอื้อนได้น้ำตาเฮาบ่ได้มีมะยะได้คันเฮามุดมัดแล้วเฮาชี้ไปชี้มาแล้วมันคัดหั้นนะเฮาเลยไปเด็ดมา
อืม
คันมันแดดนั่นนี่นะแห้งแล้วเหลือบตาข้อย
ย่อง เออ มาย่องเขาใช้กระหมากอันนี้ได้ยังอยู่
บ่แม่
ที่ล่านะ
วานนี่จนจนยามค่ำบ่เจ้าจั่งได้อาบน้ำ
อืม
อ่ะจนบ่ายจนค่ำ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สั่นบ่ซะ
ห้องเลี้ยวไปมันก็สิยากแน่แหละ
โอ้ยไปถอกใส่กระช่ำกันกับคนไข้อีกแล้ว
อือ
เออ
เลี้ยวไปเท่าไรก็นอนคอเลาะคอเลาะอยู่
ถอกใส่แล้วมันก็หนาวเยือกขึ้นเยือกขึ้น
จังว่าเที่ยวไปถามเพิ่นอาบแล้วบ่
เออว่ะ จนบ่ใช้สบู่พุ่นแล้ว
ยังหนาวอยู่บ่อื้อเพิ่นว่า
ว่านี่นะ จนค่ำอาบรอบค่ำจังได้ใช้สบู่ได้
คันหนาวแล้วก็อาบบ่ได้ว่ะ อือ
อืม
อาบรอบมันแต่สิเว้นเว้นเนี่ยนะใช้บ่ได้
อืม
ปวดบ่เนี่ย
มันหนาว
หนาว
หนาวมันเยือกๆยากๆนี่แหละ
หนาวอ่า ว่าเป็นคนไข่แล้วได้บ่
เออถอกน้ำเสร็จแล้วมันเยื่อ
แบบไข่เฮา
มันคือ
เยื่อเขา
ไข่นี่แหละ
คิงไข่แฮะเนาะ
เออแบบ
อย่ามันสะบั้นเด้คันเฮาสิอาบเพิงหลาย
เออ เฮาผัด
ใส่สบู่มันประเทิงเติบเนาะเพื่อเฮาสิได้แล้ว
แก่โต คันเด็กน้อยยังว่าเนาะ เฮาผัดแก่โตเลย
ว่าจนค่ำไปแล้วเฮ้ยจังได้ใส่สบู่ได้
แต่ข่อยผู้ว่าบ่ไข่กับคันอากาศที่ครึ้มๆเลย
อืม
เออว่ะ
ข่อยน้ำนี่ข่อยอาบเทื่อเดียว
มันคือป่านคนไข่แต่หึงๆแต่ว่า
มันบ่มีเหือมีไข่
อืม ปากได้ไหมกินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่
ปากมันยังตะตาอยู่
อืม
บ่
ยังกินยังยังบ่จักแซ่บจักหน่วย
กินแกงปลาเช้านี้ได้แซ่บอยู่บ่ซะ
แซ่บก็บ่ปานใดแล้ว
เออหากินเอาข่มเหงเอา
ปากขี้ไข่เลยเนาะ
อือ มันยังครบ
เออ
ปาก
ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังคมยังอันนั้นอยู่
อืม
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เป็นห่วงและก็ที่แนะนำมาเนาะว่า
มีแห้งแล้วมีแห้งเลยชักน้ำแล้ว อืม
อืม
ให้เฮ็ดนั่นนั่นนี่เพิ่นว่า
อืม
ให้กินยาพาราเด้อสันติขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคำแนะนำ
ผัดซุ่มลูกหลานอยู่
เพิ่นก็ดีขึ้นเลยล่ะพี่น้อง
บ่บ่ออกซองบ่พองหำบ่
พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสำบายด
อืมอืม อืมสีบายดีพี่น้อง